สีแดงเหรอ เออ
อะฮะ
เขาก็เลยเห็นว่าผมทำงานดีเขาก็เลยดึงตัวมา
อา อะฮะแต่ละวันแต่ละวันนี่เรามาทำอะไรมั่ง
ก็ ช่วง4 โมงผมจะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก4 โมงสักนิดๆนะประมาณ4:20 4:15แล้วแต่เป็นบางวัน
อะฮะ
ผมมาถึงที่นี่แล้วก็ จะดูแลอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับรถการจอดของรถแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับความ สะดวกสบายในการขับขี่ให้มันคล่องตัวคือดูแลอำนวยความสะดวกให้ผู้คนที่มาซื้อกับข้าวครับ
อะฮะ อะฮะอา อืมอ้อมเนี่ยนะ
ครับ
อือฮึ อืม อะฮะ
ยืนนิ่งๆเหรอ ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย
อะฮะ
ข้อดีตรงที่ว่าถ้าผมยืนอยู่นิ่งๆเขาเห็นผมเขาก็สงสัยอันดับแรกเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหุ่นจริงหรือจราจรจริงหรือปลอมอะไรเงี้ย
อะฮะ
จะทำให้คนที่จะออกมาเนี่ย ชะลอความเร็วแล้วรถที่วิ่งสวนไปสวนมาตอนที่เรายังไม่ได้ยืนเนี่ยนะ
อา อะฮะ
เรายังไม่ยืนอยู่กลางถนนคอยโบกเนี่ย
อะฮะ
รถที่จะสวนไปหรือรถที่มาทางนี้จะเลี้ยวเข้าเนี่ยเขาจะชะลอความเร็วแล้วจะทำให้อุบัติเหตุจะลดน้อยลง
อะฮะ
แต่พอเราเกิดช่วงเวลาไหนที่ว่ามันมาเยอะผมก็ลงจากตรงนั้นแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ คือช่วงตอนที่รถยังคล่องตัวหรือยัง6-7ปกติผมก็อาจจะ
อืม
ยืนเพื่อต้องการ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาช่วงนี้เขาชะลอความเร็ว
อะฮะ
แล้วอย่างก็ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาสงสัยแล้วทำให้เขามีรอยยิ้มอ่ะ
อา
ผมชอบตรงที่เขายิ้มได้หัวเราะได้แล้วผมมีความสุขใจ
อะฮะ
ปฏิบัติพวกอะไรอย่างเงี้ยโบกรถโบกลาช่วยยกรถอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมคนเห็นนี่เขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ดี ดีอะเขาชอบ ชอบแล้วก็แบบเขาก็ทำดีค่ะแบบโบกรถอะไรเนี่ยยกรถแบบรถเกินอะไรเงี้ยกลัวรถจะชนเขาก็มาขยับขยับให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อืม
ดี
นิ่งๆอย่างงี้บ่อยไหม
ก็รู้สึกพักหลังก็บ่อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อะพี่
อะฮะ
ทำอย่างเงี้ยนิ่งแล้วพอรถเขาจะวุ่นวายเนี่ยเขาก็จะโบกให้อะไรให้อะไรให้อย่างเงี้ยให้เป็นระเบียบไม่ให้ติดอะไรเงี้ยให้ไปได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ชอบคนค่ะ
ฮะหุ่นมั้ง
อืม <laughs> เหมือนญี่ปุ่นเลย เออเรียกกันจ่าเฉยอะ
จ่าเฉย
จ่าเฉย นามแฝงเขาจ่าเฉย
เหรอแล้วรู้ชื่อจริงเขาไหม
ก็ไม่ค่อยได้คุยส่วนมากเขาก็จะหน้าที่ใครหน้าที่มันเราก็จะเก็บจัดเก็บอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็จะยืนจัดระเบียบให้อะไรให้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาช่วยขยับให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อะฮะอ๋อ
มาพักเดียวค่ะ4